สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ทาวน์เฮาส์นะครับ ที่ตำบลช้างคลานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เป็นทาวน์เฮาส์พร้อมเฟอร์นิเจอร์นะครับ เนื้อที่ประมาณ 22 ตารางวานะครับ มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับ มีห้องน้ำชั้นบนห้องเดียวนะครับ ที่ใช้ร่วมกันได้นะครับ มีประตูที่ทะลุห้องนอนใหญ่กับด้านนอกนะครับ อันนี้คือบริเวณชั้น 2 ของบ้านนะครับ มีบันไดลงไป อันนี้เป็นห้องนอนกลางนะครับ มีเฟอร์นิเจอร์ด้วยพร้อมแอร์นะครับ อันนี้เป็นหลังบ้านนะครับ บ้านหลังนี้หันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ อันนี้อยู่ในโครงการนะครับ มีรปภ. 24 ชั่วโมงนะครับ ประมาณ 10 นาทีเข้าเมืองนะครับ หรือประมาณ 5 นาที ไปสนามบินนะครับ หรือเซ็นทรัลแอร์พอร์ตนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับ อันนี้เป็นบริเวณหน้าบ้านนะครับ จอดรถได้ 2 คันนะครับ รถคันเล็ก รถเก๋ง 2 คัน หรือว่าปิกอัพ หรือว่าบวกกับเก๋งก็ได้นะครับ
ใส่พวกหาต้องเอาตะปูมาอีก6ตัวมาใส่ตัวรองไอ้เดียว
อันนี้เป็นห้องครัวนะครับ มีเตาแก๊สพร้อมนะครับ มีซิงค์แล้วก็ปั๊มน้ำ เครื่องซักผ้า ไมโครเวฟนะครับ แล้วก็ชั้นนะครับ อันนี้มีตู้เย็นแล้วก็โต๊ะทานข้าวด้วยนะครับ อันนี้เป็นบริเวณห้องนั่งเล่นนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ มีฝักบัว เครื่องทำน้ำอุ่นเรียบร้อยนะครับ ทาวน์เฮาส์2ชั้น 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับ ที่ตำบลช้างคลาน อำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับ ถ้าสนใจก็ inbox มาได้เลยนะครับ